รายการธรรมะชื่นบานวันพุธนี้พบกับ หัวข้อสนทนาธรรมที่ว่าทำบุญให้ได้บุญ
ได้บุญ3ช่วงนะคิดก่อนทำบุญก็ได้แล้วขณะกระทำก็ได้บุญลงมือทำ
ค่ะ
และทำแล้วจะไม่เสียดาย
ค่ะ
ก็ได้บุญเหมือนกันทุกคนทุกท่าน
ที่เขาพูดกันว่าการไปทำบุญ9วัดล่ะคะหลวงพี่
คนไทยชอบเลข9เป็นเลขมงคล
จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวแม้แต่ทำวัดเดียวไปวัดสร้อยทองอย่างเดียวนี่ก็
ตัวเลขตัว ได้วัดเดียว
จบข่าว
ไป9วัดบางทีเปลืองน้ำมันทำบุญตักบาตรสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาอันไหนได้บุญมากกว่ากันอยู่ที่เจตนาของผู้ทำอยากได้ดีไม่ทำดีไม่มีมาก
ค่ะ
ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าคำหนอ
โอ้
อยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเลย
พบกันในรายการธรรมะชื่นบานเป็นประจำทุกเช้าทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลข10นะคะ